อ้าว บ่ลึง บ่ลึงแล้วบาดนี้ ลืมแล้ว อีเตอนี่ ลืมหมู่แล้วบาดนี้
มา
บ่ บ่ลึงอีหลีบาดนี้เตอเอ้ย นี่ย่าใส่เสน่ห์ทางพุ่นแล้วบาดนี้ เห็นไห้นำลาวบ่จุ ไห้นำแม่ย่าบ่ มื้อเช้านี่น่ะบ่ อ้าว เฮ็ดติดแล้วบ่ เพิ่นติดอยู่พุ่นแล้วบ่
หยังเด้ ดังไฟ
ยิ้มเปื่อยๆ มาแล้วป้าลุงเอ้ย
ตัวเอฟบาด
จ๊ะเอ๋
บ่จื่อกันบาดนี้ เอ้า
บ่จื่อกันบาดนี้ บ่ มาแล้วก็เฮ็ดบ่จื่อกันเนาะนี่ เตอ แล้วกันบาดนี้ป้าลุงเอ้ย บ่ได้มาพ้อเอื้อยหลายมื้อ เอ้า บ่ลึงบาดนี้ หั่นเด้ ลึงอยู่ บ่ ยังจำได้อยู่
สบายดีเด้อ
บ่ล่ะ เอ้า บ่ได้เห็นหลายมื้อนี่ สบายดี เป็นจั่งใดลูก
เป็นได เป็นไดลูก
หั่นเด้ สิบายแล้วบาดนี้ ป้าลุงเอ้ย ตั้งแต่มาฮอด อินเตอร์มาแล้ว มามื้อเช้านี้บ่ คือว่าสิมาแต่มื้อวานนี้บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าสิมามื้อวานนี้ รถเราสิเอารถไปสวรรค์ พาหลานเราไปสวนน้ำ
แม่ย่านะ
ลาววานนี้ เลยย่าซะบัด
เราไปแต่มื้อวานนี้
เออ ตอนแลงวานนี้เด้ ว่าสิให้เรามาส่งแลงวานนี้ แล้วเอารถไปสวรรค์
เอ้า คือบ่มาพร้อมเลยซะ
เอามาพร้อมเลยได้ เราไปสวรรค์พุ้น ก็เลยว่ามื้อเช้าก็ได้ว่า ยันว่า
ยันว่าเรามาทางนี้วะ
เอาทางนี้ก็สิไปรับเอาซะบ่เนาะจุก
เจ้าย่างมาแล้วล่ะเนาะ บ่ล่ะ เอ้ย คิดฮอดบ่ลูกวะ แม่นหยังนะ
ซี้นหมู
อันนี้ล่ะ จุพาอยู่เฮ็ดกินซั่น
แจ่วบอง
พูน ว่าเตอะ คิดฮอดน้องว่าเตอะ
เพิ่นก็คิดฮอด ย่างขึ้นไปฮอดวัดนะ เฮาสิว่าสิขึ้นไปเล่นนำน้อง น้อง อันเฮาบ่มีหมู่หั่น แม่เฮาก็นอนหั่นน่ะ
เออ แม่เป็นหยังคือนอนน่ะ
เฮาสิไปเล่นนำหมู่ เห็นน้องจุกมาแล้ว มาเล่นเนาะ
ว่าล่ะ มันบ่อันเตอะ แม่ มึงแน่อู่น่ะ ป้าบ่ให้แก้ก็บ่แก้เอื้อย
เอาข้าวขอน้ำกินก่อน
จ้า อ้าว บ่ลึง บ่ลึงแล้วบัดนี้ ลืมแล้ว อีเตอนี่ ลืมหมู่แล้วบัดนี้ บ่ ลืมหมู่แล้วบัดนี้ บ๊ายบายได้บ่น่ะ
บ๊ายบาย
บ่ล่ะ
กระเตอร์เด้อ
มาอยู่ป้า มาป้า มา มาบ่ บ่ลึงอีหลีบาดนี้เตอเอ้ย ไป มาล่ะ มา มาป้า มา ป้าคิดฮอดจ้อยๆ อยู่เลยลูก มา อ้า แล้วกันบาดนี้ป้าลุงเอ้ย มืดจักกิน
จักว่าติดแล้วเหรอจัก
บ่ล่ะ
เราเมือก็ให้อยากเมือเราอะ
บ่ลูก เจ้าคือบ่ลืม ลืมป้านี่บ่ ลืมย่าลืมนะบ่ลูกบ่ มา ป้าคิดฮอด จะมาแพงแน่ แพงแน่ มา แพงแน่ มา มา อุ้มมา อ้า บ่ให้อุ้มอีหลีนะ ไปหลายมื้ออีหลี จักมื้อบ่ สี่
สามสี่คืน
4 คืนเนาะ มาบ่ให้อุ้มเลยพี่น้องเอ้ย เชิญสิไปเฮิงอันนี้ แล้วกันแล้วอันนี้
บ้านเฮาเอามือทับเพิ่น เพิ่นก็มาเลยเจ้
บ่ อยากไปแต่นำอ้ายเตอร์นะอันนี้
จื่อแต่อ้ายเตอร์
ป้าคิดฮอดอยู่ได้ลูก เจ้าลืมบ้านบ่ เบิ่งคักๆ เบิ่งคัก แอบเบิ่งคัก
หน้าคือกันเนาะ เบิ่งคัก
ๆ บ่จื่อบ่นี่น่ะ
บ่ได้จุก หมู่โลดเอาเพิ่นบักเฮิง โอ้ย ลืมหมู่แหละ
ตะกี้เอาช่วงดำนาน่ะบักเฮิง
ลืมหมดแล้ว อินเตอร์นี่เนาะ
บัดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้แรกเกี่ยวข้าว ผู้แรกจังให้อุ้มเนาะ
บ่ล่ะ
เนาะ
โอ้
เกี่ยวข้าว ผู้แรกจังให้อุ้ม
โอ้ เก่งมาเบิ่งนี่ ยิ้มให้แน่กว่าบ่ลูก มาแพงแน่ มาอุ้มแน่ มา
ให้ป้าอุ้มแน่
อุ้มแน่
ป้าอุ้มแน่ลูก
บ่คือเจ้าคือขี้ถี่อุ้มแท้ลูก บ่ เอา เบิ่งแน่สิให้แล้ว เฮ็ดบ่ลึงกันแล้วบาดนี้ เจ้าลืมบ่ได้บ่ลูก
เดี๋ยวเลยอยู่ไง
ลืมหมู่ลืมคู่ ไปน้อยเดียวนึงก็ลืมเบิดแล้วนี่บ่
เดี๋ยวจะอ้ายเลย
อยากไปนำอ้ายเตอร์ได้พุ่นน่ะ
หาก็ตื่นนอนเด้ ยังงงๆ อยู่เลยลูกเนาะ
แล้วกันแล้วบัดนี้หลานกะ หลังจากที่เพิ่นไปหาแม่ย่า 3 มื้อ 4 มื้อพี่น้องเอ้ย มาเพิ่นว่าบ่ลึงกันบาดนี้
ดึง เล่นเล่นเล่น
ไปแล้วพุ่น อยากไปแต่นำอ้ายเตอร์ ลืมหมดเลย
ลืมแล้ว
หั่น
อยากไปแต่นำอ้ายเตอร์ จื่อแต่นำอ้ายเตอร์คนเดียว
อ้ายเตอร์
บ่ล่ะ
จื่อได้เลย
โอ้ย เจ้าคือบ่ให้อุ้มมันบ่
กินข้าว
ไปออกมาพี่ลูก ไป มันถืกอูนั่นน่ะ
นี่หยังเด้ กินข้าวนะ สั่งเฝอมากินความมา
บ่ แล้วมาส่งแต่เช้าพุ่นบ่
เปียกเลย
เออ มาส่งแต่เช้า กินข้าวเปียกนะแต่เช้า
ช่างอินเตอร์น้อยได้บ่ให้หมู่อุ้มนี่ เฮ็ดลืมเพิ่นกะ โอ้ย จังเด้ ตามืดเด้ย ตามืด เฮาบ่ได้เดียเบิ่งนะจ๊ะ เอิ้นก็แม่นสิเดียเบิ่ง แล้วกันแล้วบาดนี้
ยังประมวลผลอยู่
ยังประมวล
หาก็ตื่นนอนเด้
เออ เพิ่นหาก็ตื่นนอน
เออ ตื่นนอน
ว่าล่ะ เป็นจั่งใดเจ้าเมืออยู่บ้านย่า เจ้าหลับปิ้งสนิทบ่ลูก
หลับปิ้งบ่ลูก
หลับปิ้งสนิทจนบ่อยากมาพุ้นแหละเนาะ ขนาดมาแล้วยังบ่อยากดิ้นนำหมู่วะ
หลับปิ้งไม่เสียเด้เนาะ ปิ้งเด้
หยุมปากอ้ายเตอร์บัดนี้บ่สนใจไผเลย มาอุ้มเบิ่งเด้อนะ จุ๊บ บ่ไป บ่ไปนำไผเลย ว่าล่ะ เจ้าคือเฮ็ดแบบนี้ เจ้าคือเฮ็ดแบบนี้นะ บ่
จักหน่อยเถอะลูก
อีกจักหน่อยบ่ ไม่ใช่ว่าเจ้าเมือนำย่า เจ้าคืออยากเมืออยู่สนำลาวน่ะ เจ้าบ่ได้เห็นลาวเรื่อยกะ เจ้าบ่ได้เห็นลาวเรื่อยก็คืออยากเมือนำลาวอยู่ บัดนำหมู่เพิ่นว่าอยู่นำกันแต่เฮิง บัดมาบัดบ่เรื่องกันบาดนี้
ลูกเอ้ย
มาละ ນີ້ຍ່າໃສ່ສະເໜ່ທາງພຸ້ນແລ້ວອັນນີ້.
ໃສ່ ເອົາແບ່ງກັນແມ.
ເອີ ບາດຕອນເອົາເມືອກະເຫັນໄຫ້ນຳລາວບໍ່ຈຸ?
ໃສ່ແບ່ງກັນແມ.
ໄຫ້ນຳແມ່ຍ່າບໍ່ ມື້ເຊົ້ານີ້ນະບໍ່? ອ້າວ ເຮັດຕິດແລ້ວບໍ່? ເພິ່ນຕິດຢູ່ພຸ້ນແລ້ວບໍ່? ມີເພື່ອນໄດ້ຢູ່ພຸ້ນບໍ່?
ມີເພື່ອນ
ຄົນໜຶ່ງຈັກໄດ້ຊິນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນໄດ້ລູກ ເພິ່ນໄດ້ເພື່ອນໃໝ່ໄດ້ ພໍຈັ່ງລືມ.
ອັນນີ້ນາງວ່າຄິດວ່າໃຜບາຍເຮົາໄດ້ ເອີ ເສື້ອສີສົ້ມແທ້ໆ ອີນາງເລີຍ.
ໃຜ?
ເຫັນເພິ່ນຢູ່ທາງເຂົາ ບໍ່ໄດ້ທາງວັດ ໄປເຮືອນຍ່າເພິ່ນພຸ້ນ.
ມື້ເຊົ້ານີ້
ໄປຊັກບໍ່?
ມື້ເຊົ້ານີ້ເຕະ ຊັກເສື້ອຜ້າບໍ່?
ເອົາມາຄິດວ່າໃຜນີ້.
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ຈື່ແລ້ວວ່າຊະ ປະມວນຜົນນານແລ້ວເດ້ນາງເອີຍ ເບິ່ງແດ່ ຫານພໍ່ບໍ່ຢູ່ <laughs> ປະມວນກັນແລ້ວ ເບິ່ງແລ້ວເບິ່ງອີກ. ບາຍບາຍໝູ່ເສີຍ ບາຍບາຍໝູ່ແລ້ວ ບໍ່ມານຳ ເອີ ໄປເຕີມາຢູ່ ໃຫ້ຊິມານຳຢູ່ບໍ່ເພິ່ນເດ້. ອັນຄົນທຸກຄົນນີ້ໄປແຕ່ນຳອ້າຍເຕີຄົນດຽວ.
ບາຍບາຍ.
ກາຍຫັ້ນຈັກເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດ.
ບາຍ ຍິ້ມ.
ວ່າລະ ເຈົ້າເປັນແນວໃດ ຄືເປັນແນວນີ້ນີ້? ເອີ ລຶ້ງແຕ່ອ້າຍເຕີແນ່. ຮະ ບາຍບາຍ ເມືອເສີຍ.
ໄອ້ຕ້າໄປໂຮງຮຽນຕິ?
ຕ້າໄປໂຮງຮຽນ ທັນໄດ້ມາແລ້ວ ຄ່ຳພຸ້ນແຫຼະ.
ແມ່ເພິ່ນໄປຮັບໄດ້ຈັກໜ້ອຍນີ້ເນາະ.
ຈັກລາວຊິໄປ ຈັກລາວຊິ ມື້ວານນີ້ລາວບໍ່ໄດ້ໄປ ມື້ວານນີ້ໄປແມ່ນ້ອງໂຊມາເລີຍ. ຍັງບໍ່ມາວ່ານະ. ຕີເພິ່ນໂລດນະ ຕີໃຫ້ເພິ່ນລຶ້ງກັນໂລດນະ ວ່າລະ. ເຈົ້າຄືຊິລຶ້ງຄືບໍ່ລຶ້ງ?
ອັນປ້າຫິ້ວຄໍ ເອົາຫິ້ວຄໍນະ.
ໃຊ່ເຫາະ ຫາຍັງບໍ່ຢາກມາເລີຍ ເອື້ອຍໂອ້ກໍບໍ່ຢາກມາ. ແລ້ວແລ້ວ ເມືອຕິດທາງບ້ານແມ່ຍ່າ ໃຫ້ຢາກເມືອນຳແມ່ຍ່າບໍ່ເຊົ້ານີ້ນະບໍ່?
ໃຫ້ຂີ່ລົດນຳລາວ.
ແຊະ ເຫັນແກ່ຂີ່ແລ້ວນີ້ນະ.
ແມ່ເປົ້າລົດ ລູກລົດທັນ.
ເອົາ ເພິ່ນທັນໄດ້ໃຫຍ່ວ່າເນາະ ບໍ່ນະ. ໄປຫາເຮັດກິນ ຈະເຮັດໄດ້ກິນຫຍັງກໍ ອັນນີ້ເຮັດຫຍັງກໍກິນນີ້.
ທອດໝູນະ ທອດໝູ.
ຊິເຮັດຫຍັງກິນ ສູ່ອີເຕີກິນ ອີເຕີນ້ອຍມາແຕ່ບ້ານແມ່ຍ່າ. ເອົາ ພານ້ອງໄປແຂ່ງແດດກໍລູກເອີຍ.
ເຫັນບໍ່ ເຂົ້າເຮົານະງາມແລ້ວ ເຫັນບໍ່?
ຫັ້ນ ເຫັນບໍ່ ເຂົ້ານະງາມແລ້ວວ່າ. ວ່ານະ ພານ້ອງເຂົ້າມາໄດ້ໄໝລູກ ຮົ່ມນະ ຮ້ອນແດດນະ.
ຊື້ໝາກແມ່ມາກິນໄປ.
ເຮີ້ຍ ຈັ່ງໃດ ດຽວເບິ່ງໜ້າກໍບໍ່ໄດ້ຫົວບໍ່ໄດ້ຫຍັງນຳໝູ່ ແຕ່ເກົ່າມານັ້ນສະອື່ນໃຊ່ໄດ້ເດ້ ເພິ່ນນະ.
ເຊົາແລ້ວບໍ່?
ຫຍັງນະ?
ເອົາວ່າຫາຊື້ໝາກແມ່ມາກິນໄປ ວ່າປາກມາຫາກະເຊົາແລ້ວ ເຊົາແລ້ວນະ ເຊົາໄວແທ້ວ່າ
ຕິ ວ່ານະ. ອັນນີ້ແຫຼະ ຍັງບໍ່ເຊົາຢູ່ ຍັງສະແກນຜູ້ນັ້ນສະແກນຜູ້ນີ້ ຍັງບໍ່ຜ່ານຢູ່. ກາຍາມແລ້ວອັນນີ້ເນາະ ໂພດແດ່ອິນເຕີນີ້ ເມືອລາບເມີກໍລືມໝູ່.
จีเสีย อันธรรมดา ตอนนั้นก็ยังติดอยู่ ชื่ออันตอนนั้นบ่ได้ติด
อยู่นำไผก็บ่อยู่ เพิ่นยังบ่ลึง รออีกสักหน่อยพู้นแหละเนาะ เบิ่งเชิงนี่ จักหน่อย จักหน่อย จั่งเข้าที่เพิ่น เพิ่นเมืออยู่ 3-4 มื้อ 5 มื้อ 4 คืนบ่ 4 คืน 4 คืนก็ประมาณ 5 มื้อเนาะ 5 มื้อ
ป้า คือว่าตอนนั้นน่ะ อันจุกคือว่าติดไอ้ครีมแล้วอะ
ติดแล้ว มื้อนี้ลาวยาติดแหละ
มีติดเอา
ลาวยาติดไอ้ครีมแหละ ไผก็ยาติดเบิดแหละ
ยาเกี่ยวข้าวบ่ได้ ลาวสิติดอีก
เออ เกี่ยวข้าวบ่ได้ ลาวสิติดไอ้ครีมอีก ตอนนี้เพิ่นยังบูดคุยูอยู่เด้อ ตอน เออ ไปเตอร์มาไป ไปเตอร์มาดิ
นอน
เป็นหยังจั่งนอน
นอนพักผ่อน
เอาละ
ลูกเราไปโรงเรียนแล้ว เราก็นอนพักผ่อน
ฮอดเวลาไปเอาพุ้นแหละติ
บ้านกิน
เอาซะเด้ จุไฟคอนกุ้มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดอัน เอาว่าสิเฮ็ดกินนั่นแหละ เฮ็ดกินนี่ก็จักสิเฮ็ดกินหยัง ได้หมูหยังมา
หมูนี่แหละ
ปิ้งบ่ ปิ้งกันเด้ เช้านี้ก็ยังบ่ทันเบิดจ้ะ
เอาลงซอยแบ่งกัน ไอ้เติ้น
ไปเฮ็ดกินซื้อกินเนี่ยสิไปนะ เอ้ย บ่ค่อยช่างคนบ่เรื่องนี่เด้ ให้คนบ่ ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน นั่นแหละ อีหล่าอีเรืออยู่แต่กับแม่เพิ่นนั่นแหละเนาะ ไปเมือนำแม่ย่าอีก ไปเมือขี่รถอีกเด้อไป
เรือรุ่นๆ ไปลูกไป
มาขี่รถอีกเด้อไป ว้าย
พ่อเพิ่นว่าสิไปเดือนมื้อนี้
อ้าว เป็นไง
แต่ว่าบ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป
ยังอยู่เฮือนนั่นเด้นี่ อ้าว กี่ว่าไปได้นี่
เพิ่นว่ามื้ออื่น
เออ กี่ว่าไปแล้วนะ
เปลี่ยน
ยังอยู่บ่ซะ
ตอนแรกว่ามื้อนี้แหละ ตอนบ่ายๆ เพิ่นว่าให้เว้ากันใหม่แล้วว่ามื้ออื่นเพิ่นว่า
คือว่าตะกี้ว่าเพิ่นไปได้นี่นะ
ยังแหละอยู่เฮือน
ของแนวว่าสิไปเนาะ
ยังว่าสิไปมื้อนี้มาก็เลยมาแต่เช้า ยังว่าเพิ่นไปแต่เช้าอะนะ แล้วก็ว่ามื้ออื่นเด้อเพิ่นน่ะ
มื้ออื่นก็มื้ออื่นนางพอดีแล้ว มื้อนี้มันค่ำแล้วเด้ บ่าย 2 แล้วบ่จักบ่ ฮอด 2 โมงแล้วบ่จักปานนี้ เอาไปจุไฟก่อน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีก จักเฮ็ดหยังได้เนาะ ได้แม่อินเตอร์จักอัน หมูมา จุไฟก่อนน่ะ กำลังสิจุไฟ จักสิเฮ็ดได้ใดกินแล้ว เฮ็ดกินหยังซะ ให้น้องแย่งแวด โอ้ย สัตว์ไอ้เตอร์นี่ ออกเลย
ออกแล้ว
เอ้ย เมือบ้านย่า อัน 3-4 มื้อนึงก็แค่ออกเลยล่ะ บ่
ใช่ ไอ้เขียวนะ โซ่เขียว
คะเนมี เอ้ย ช่างเด้ หมาน้อยเอ้ย
เขียวมาดิ
ให้แต่เตอร์อุ้มผู้เดียวนะเนาะ
แจ๋แจ๋
เออ หลังจากที่เฮ็ดทับมาหลายมื้อเนาะ มื้อนี้หากะมาเฮ็ด โอ้ตะ แต่เหิงเติบเลยเด้นี่ ฮอดทิศ ทิศปลายแล้วจัก
เผื่อมันสิแห้งเนาะ
โอ้ เผื่อมันมีแดดติ ฝนตกตลอดบ่
มันแหละ
ถึงขั้นตอนแล้วเนาะ ถึงขั้นตอนถักฟอยล์แหละพี่น้องเอ้ย จักสินี่หลายแหละ ก็พอได้ใช้นำเฮือนนี่แหละเนาะ ถึงว่าสิบ่หรูหรา <laughs> ก็บ่เอาไปแข่งไผเท่านั้นแหละเนาะ มีแต่เฮ็ดไม้กวาด
แต่เก่าก็ได้ขายอยู่
แม่นซะบ่ ตอนใดวะ ขายแม่นหยัง ขายกาบมันซื่อนะ ก็ได้ขายอยู่ดอก ขายกาบมันน่ะ ที่เฮาทับไปเมื่อหลายมื้อก่อนนั่นแหละพี่น้องเนาะ เป็นอาทิตย์ ทิตย์กว่านี่แหละ ปะให้มันแห้ง มามื้อนี้ฮอดเวลาเฮ็ดฟอยล์บาดนี่ ใส่เบิดเลยบ่
เบิดเลยเด้อเนาะ
ให้มันหนาติ
ย่านบ่
เฮ็ดก้านสั้นบ่ตัวนี้ ก้านสั้น โตก่อนนั่นก้านยาว เฮ็ดฟอยล์กวาดเดิ่นนำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นำเฮือนครัวเฮานี่แหละ เพราะว่าเฮือนครัวเฮายังบ่ทันได้ปูพื้นเนาะ เว้าซั่นปูกะโลเนาะ เว้าซี่ซะ บ่ได้ปูพื้น แต่ปูแล้วพื้น แต่ข้างในยังบ่ทันได้ปูกะโลอยู่ ยังสิมาปูเฮือนครัวก็แล้วแล้ว หวังเติบแหละ หวังไกลเติบแหละ
ถืกแล้ว
ถืกหยัง
เลข
ถืกเลขเฮ็ดหยัง ปูกะโลเฮือนนะ โอ้ตะ บ่ได้ซื้อเลข ว่าสิถืกเลข
400 ล้าน
ถืกรางวัลใหญ่ติ
คิดเอาอยู่แล้ว
โอ้ยเนาะ ก็แล้วเท่านั้นแล้ว คนบ่ได้ซื้อหวย ซื้อเลข ซื้อหวย ปัดสิมาถืกรางวัลที่ 1
มีทางเดียว
400 ล้าน
ปลดทุกข์ได้ คันอย่างอื่นคือสิบ่มี
ลงทุนนี่สิเอาหยังไปซื้อให้มันถืก 400 ล้าน สาถืกจักบาทนั่งโอ้เนาะ เฮือนซานเหลื่อมมาบคือหมู่ไปจัก นี่สร้างพุ่นน่ะ หกเครือ
อยู่ไปได้เฮือนเฮาเนาะ
ก็แม่นอยู่
ไปอยู่เฮือนเหลื่อมหมู่ อยู่นอนบ่ได้หลับนะ
บ้า ลองเบิ่งซะแล้ว พักผ่อนลำคาวติ
บ่ได้ไปเด้กู เหลื่อมงามก็อย่า
เอา คันหมู่ให้นอนก็นอนหลับอยู่แล้วว่าเนาะ คันให้
พักผ่อน
เอาให้ซื้อก็เขาก็บ่ให้แล้วว่าแล้วก็ ได้จักปอยแล้วนี่
เลย
รอเบิ่งบัดตอนขั้นตอนเพิ่นแล้วเนาะ สิเป็นสภาพใด สิออกมาเป็นแบบใด ซื้อสายยางมามื้อเช้านะ สายยางตีเพิ่นมา
ได้พอสายยางนี่ก็
เพิ่นปานนั้นอยากถืกเลข โอ้ยเนาะ เพื่อสิเก็บเงินซื้อสายยางก็บ่แม่นง่ายพุ่นน่ะ คือไปซื้อฟอยล์โลด มันจั่งแล้วโลด
ซื้อฟอยล์แฮงแพงนะบาด
เอ้า
ไปซื้อสายยางก็ยัง
ซื้อสายยางก็มาเฮ็ดหลายอันว่าเขาก็
โอ้ เงินง่ายๆ ซื้อสายยางก็
พุ่นน่ะ ยังนัก
ซื้อฟอยล์อีกเด้
หนักเข้าปานนั้นอยากถืกเลข 400 ล้าน 500 ล้าน
อยากถืกเนาะ คำถืกเด็กคือสิบ่ยาก
สิหั่งติ เอาซะ รออีก รอวาสนาต่อไปอีก เผื่อบางทีถืกเลข 400 ล้าน โอ้ยเนาะ ว่าแล้วก็เฮ็ดฮอยซื่อก็อยากถืกรางวัล ถืกอันเลขสามสี่โต มันกะบ่ถืกแล้วเฮ้ย อยู่ๆ ก็สิอยากถืก แดดก็บดไปบดมาอยู่เนาะ เพราะว่านั่นพุ้นเด้ ปึกไปปึกมาอยู่
ลมเลยเด้
ลมห่วยห่วยอยู่ แดดปึกไปปึกมา จักหน่อยฝนตก จักหน่อยแดด
เบิดฝนแล้วบัดนี้
เบิดแล้วบ่
ข้างในเมีย
คือมืดแท้โทรศัพท์
แล้วอยู่ในเนาะ
อยู่ในก็มืด อยู่นอกก็มืดบ่ ผูกไว้นั่นอยู่ โอ้ ยาวไปฮอดพุ้นบ่ ยาวไปฮอดพุ้นสิ รอเบิ่งอีกพี่น้องเนาะ รอเบิ่งตอนที่เพิ่นแล้ว หึ เบิดอันนี้
ไปตามเนี่ย
เบิดการตาเนาะ ใส่บ่เลยติ
เอ้า
เฮ็ดสองอันนี้บ่พอบ่ มันบางโพดติ รอเบิ่งซะ รอเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายเพิ่นสิหนาส่ำใด หนาเติบได้เพิ่นใส่เบิดนี่
บ่หนาเด้อ
หึ
เอาคักมันเป็น
เป็นนี่ได้
หนาปานนี้
จนว่ามันบ่แดดเนาะ พุ้นน่ะ มันจนอันตึกเนา ตึกเนาเบิดเลย ถ้ามันแดดมันคือสีนั่นอยู่ อันนี้บ่แดดเลย เอา เดี๋ยวรอต่อคลิปอีก ถ้าเพิ่นแล้วคือสิอีกจักหน่อยเนาะ จักหน่อยแล้วอีก จักหน่อยแล้ว เดี๋ยวมาต่อคลิปเบิ่งอีกรอบพี่น้องเอ้ย ประมาณเพิ่นสิได้แบบใด พอเป็นตาขายนำหมู่อยู่บ่เนาะ ตัดภาพมาถึงขั้นตอนสุดท้าย ได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นยังไง <laughs> คือหัวฟูแบบนี้แท้ หืม
แล้ว
แล้วแล้วบาดนี้เนาะ บ่ได้ไปสิงไผแล้ว
ก่อน
ยังสิมาเกี่ยวหอกอีกบ่นี่
เอ้า เกี่ยวนะ เกี่ยวในหุ่นเนี่ย มัดเชือกไว้
เกี่ยวใส่ใส่
คันมันนี่แหละ
พอได้พอผ่านอยู่บ่พี่น้องเอ้ย กวดขี้เหงื่อออกอยู่บ่ซ้ำนี่ โอ้ ยังมามัดเกียบอีก สูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้คือสูตรของลุงใหญ่ <laughs> ไปขายก็คือผู้ซื้อสิเบิ่งยากก็ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ เพิ่นก็สิงงอยู่นะ อยู่สงสัยนะ มันคือเฮ็ดได้อยู่แหละ <laughs> นี่คือตัดอยู่บ่นี่
ตัดเนาะ
ตัดปลายมันอยู่บ่นี่
ก็เกลียดนั่นแหละเนาะ เกลียดมันสะอาดเสร็จ
ยันว่าเฮ็ดแบบนี้เลย ได้บาดนี่ หาหยัง สิมัดได้บาดนี่ เอา เอา
น่ากินกาแฟให้พ่อเลย
เพื่อความทนทานบ่
กินกาแฟให้พ่อแน่
กาแฟ
ยังไม่เห็นอันหลังนะ โอ้เนาะ พอกวดพออันอยู่ พอบ่หลุดไป พอ อาจสิบ่ถืกสูตรปานใดแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดกวดนำเฮือนนำซานเฮาเองเนาะ สิได้ประมาณนี้เลย เอา หลุดออกสิแยะ ขนปุยออกนะ สิไปตัดอันนี้มันบัดนี้ติเนาะ มันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ คิดว่ามันสิหนาแฮง แบบว่า
เอาไหมนะ
บ่ธรรมดา อ่ะ เอาไปตัด เอ้า คือบ่เอาตัดล่ะ
ตายเนาะ
คือบ่เอาตัดสิล่ะ
โอ้
ตัด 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 ตัด
ไม่
มาตัดปลายมันออกบัดนี้ ลองกวดเบิ่งดู เฮ็ดแล้วก็แยงซ้ายแยงขวาบาด กวดบาด ลองเบิ่ง <laughs> ผ่านอยู่บ่ติ ผ่านอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้เลย เฮ็ดเองกวดเอง ก็สิบ่งามแน่เนาะ อาจจะบ่ถืกสูตรปานใด แต่ก็พอได้กวาดเฮือนซานพี่น้องเอ้ย พอได้กวาดอันขี้เหงื่อขี้ตองนำครัวเฮานี่แหละเนาะ ใช้งานเลยบ่ เฮ็ดแล้วก็ใช้งานเลยติ <laughs> เฮ็ดแล้วก็ใช้งานไปเลยพุ้น ออกคักอยู่เด้นะ พอได้กวาดนำเฮือนก็เอาแหละ ให้ไปแล้วดอก เพราะว่าเขากวดออกนะ ก็พอประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งทางลุงใหญ่เพิ่นเฮ็ดฟอยล์ เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ คืออยู่บ่เนาะ คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อเนาะ ความอันให้ดีกับบ่ดีคือช่างเฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดค้ำเฮ็ดขายเนาะ เฮ็ดตามพอได้ใช้นำเฮือนนำซานเฮาเอง สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เด้อเนาะ พบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย <laughs> ก็ไว้ก็บ่อยู่ โอ้ยเนาะ